สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน อืม เมื่อคืนก็รู้สึกจะฝันนะ <laughs> เมื่อคืนฝันว่าไอ้ปิงควายกับไอ้คางคกมันผสมพันธุ์กัน <laughs> โถ กูนึกว่าใคร กูก็สงสัยอยู่แล้วว่า ใครนายที่ร่วมมือกับมึง ที่แท้ก็แค่ปิงควาย อย่างว่าแหละ ฝนตกขี้หมูไหล คนอะไรมาเจอกัน ก็ไม่เป็นไรจ้ะ พร้อมรบ อืม อ่า อาจจะเป็นโชคชะตา อืม อาจจะเป็นโชคชะตาที่ต้องมาพบมาเจอกัน นะ ชาติที่แล้วอาจจะยังแบบมันยังไม่จบไง ก็ให้มันจบในชาตินี้แหละ มาสู้กันสักตั้งก็แล้วกันนะจ๊ะ อ่า เอายังไงก็ว่ามา พร้อม อืม นะคะ เอ่อ ก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ลูกๆ ทุกคน ขอบคุณทักทาย เอฟ ซี อีหน่อยๆ อ่า เอฟ ซี ทั่วโลก เอฟ ซี พลังเงียบ ขอบคุณนะคะ ก็มี มีเข้ามาทักทายแม่หญิงละแม่หญิงรู้ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า ขอบคุณที่บ่ทิมบ่ป๋า เนาะ อืม สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว ก็ต้องสู้กันต่อ อืม นะคะ แล้วก็ จริงๆแล้วแม่ไม่ได้อยากจะอะไรมากมาย แต่มันเหมือนนึกออกไหม คำพังเพยอะไรนะ ศึกนี้ใหญ่หลวงนักเหรอ <laughs> เออ เหมือน เหมือนเขาเอ่ยยังก็ลูก อ่า กรุงศรีอยุธยา เออ สมัยกรุงศรีอยุธยา นะคะ แล้วก็คิดซะว่าพวกเราเป็นกองหนุน อ่า เป็นกองหนุนให้เจ้านางน้อย แต่แม่ว่ากองหนุนนี่ก็ไม่เล็กนะ เออ อาจจะดูแบบหน่อมแนม อาจจะดูอ่อนแอ อาจจะมีร้องไห้ อาจจะมีเสียใจ อาจจะมีแบบเศร้าๆไปบ้าง แต่ก็คิดว่ายังไงก็ต้องสู้ต่อนะลูกทุกคนนะ เดี๋ยววันนี้ก็ล้อเลียนกุหลาบ ไม่มีปัญญาทำคอนเทนต์นะ มือมือนึงนี่จอบแต่กูนี่แหละ โอ้ยดูสิมันจะร้องไห้ไหม <laughs> เดี๋ยวกูจัดให้ เออ <laughs> ไม่รู้จะทำยังไงกลัวจังเลยกลัวจนไม่จงกอดสั่นดิ๊ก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 อะกูกลัวจังเลยกลัวพวกมึงเนี่ย อย่าไปยุ่งกับเขาอย่าไปยุ่งกับเขาเลยค่ะ เขากำลังผนึกกำลังกันรวมพลป๊าดว่าแม่นมึงสิไปฆ่าคนว่าแม่นมึงสิไปสงครามคือเก่งแท้ หาบักผีดิบ หน้ามึงนี่ก็ว่าแม่นผีดิบในหนังจีนน่ะนะซีดเอ่อจ้อยสิตายแล้ว <laughs> นี่จะคิดไปสู่กับคนนั้นคนนี้ เก่งเหลือเกินกลางเหลือเกินเออ กูนึกแล้วนิสัยสันดานแบบนี้มันคล้ายๆคล้ายอ๋อมันผสมพันธุ์กับปิงควาย <laughs> เออ แต่ว่าถ้าอีกคนหนึ่งแกก็คงไม่ไม่ยุ่งแล้วแหละถ้าดูดูไปนะเพราะแกก็ แกคงรู้ข้อกฎหมายดีว่ามันจะเป็นยังไง อืม และหรือยังไงไงก็ติดตามตอนต่อไปแม่เชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะปรากฏขึ้นเรื่อยๆ ที่เหลือมันคือโชคชะตา ถึงเวลาก็ต้องเจอถึงเวลาก็ต้องเผชิญ มันหนีไม่ได้ค่ะนี่คือโชคชะตา แม่ก็พยายามจะไม่ไม่ไม่ยุ่ง แต่มันก็หนีไม่ได้ เหมือนแม่บอกว่าโอ๊ยสิไปต่อหรือพ่อซ้ำนี่เอาลูกๆบอกว่าแม่ต้องไปต่อถอยไม่ได้นะแม่เอ้าบ่ถอยกับบ่ถอยซะนะ อ่าบ่ถอยกับไปต่อก็มีแค่นั้นนะคะคนเฮามันก็ เอ่อ ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า อืมบ่มีไผใหญ่กว่าโลง เออ ไม่มีใคร ไม่ตาย <laughs> นะ เอ่อ ไม่มีใครไม่มีปัญหาทุกคนล้วนมีปัญหาทั้งหมดแต่เราจะจัดการปัญหานั้นยังไงนั่นแหละคือคำตอบ แม่เชื่อว่าลูกๆของแม่มีสติปัญญาในการดำเนินชีวิตและก็เวลาไปคอมเมนต์อะไรก็ต้องระวังอย่าให้เข้าข้อกฎหมายก็แล้วกันนะลูกนะเพราะกฎหมายกฎหมายคอมพิวเตอร์มันแรงแต่ว่า เหมือนช่องแม่หญิงเนี่ย ถ้าแม่หญิงไปก็คือไปช่องใหญ่แม่หญิงจะไม่อวตารไปด่าใครเด็ดขาด เออแต่ถ้าต้องไป ก็ไปช่องใหญ่เพราะว่าคือแม่หญิงข้อดีอย่างคือ อวตารไม่เป็นปลอมช่องไม่เป็นไม่รู้เขาปลอมยังไงก็ดีอย่างหนึ่งอืมอย่างน้อยก็ ภูมิใจว่าตัวเอง เปิดหน้าสู้กับทุกสถานการณ์ นะคะณวันนี้แม่ก็รู้ว่า มันมีหลายกลุ่มหลายก๊วนอ่ามีทั้งดีและก็ไม่ดีมีทั้ง หาผลประโยชน์มีทั้ง หน้าไหว้หลังหลอก เราก็มาสแกนกัน เหมือนคนที่เคยดีกับแม่ณวันนี้ก็ มาเล่นงานแม่ก็มีก็ไม่เป็นไรค่ะ อืมถ้าคิดว่าการที่คุณเคยดีกับเรา แล้วคุณก็มาเล่นงานเรา ก็ให้เป็นหน้าที่ของ เวรกรรม นะคะ แม่ก็ไม่รู้ว่า การที่เรามาปกป้องหรือมา เถียงแทนก็แล้วกันอืม บางคนก็บอกว่า จะไปเดือดร้อนทำไม อืมเจ้าตัวเขายังไม่ซีเรียสเลย เขาไม่ได้สนใจใครจะด่าจะแซะเขา แม่ว่าเขาคิดนะ เพียงแต่เขาไม่พูดอืม เพียงแต่เขาไม่ออกมาพูด คนเฮาอ่ะเวลามีคนแซะสิบ่เสียใจเนี่ยบอก แม่ว่ามันเสียใจทุกคนล่ะมันเจ็บใจทุกคนล่ะแต่อยู่ที่ว่าเขาจะแสดงออกไหมอันนี้ก็ต้องชื่นชมน้องล่ะแต่ทีนี้แม่หญิง แม่หญิงถามว่าแม่หญิงรับได้ไหมแม่หญิงก็รับได้นะแต่ทีนี้พอ เอฟ ซี มาบอกว่าแม่เราจะปล่อยผ่านไม่ได้ถ้า เอฟ ซี บอกปล่อยผ่านไม่ได้เราก็ต้องสู้กันเราก็เข้าประเด็นนี้พอเข้าประเด็นนี้เขาก็หาว่าอ่าเกาะกระแสหาอ่าดราม่าหาแดกไปวันๆถ้าไม่มีกระแสไม่มีดราม่าก็ไปต่อลำบากค่ะสำหรับศิลปินสังเกตนะคะใครที่ไม่มีดราม่าเงียบมาก อ่าแต่เหมือนน้องเพลง อ่าคอปเตอร์พวกเนี้ยคือเขาอยู่ในดราม่าเขาก็มีกระแสไปเลยจากกระแสดีกระแสไม่ดีก็คือ เขามีกระแสแน่นอน อีน้อยๆก็คือกัน แม่มองว่าอีน้อยๆ เกิดจาก ความสามารถ ของตัวเอง แต่สิ่งที่มันตามมาคือ กระแสดราม่า บูลลี่น้อง อ่าการบูลลี่ มันเกิดความ เอ็นดู เกิดความ อยากปกป้อง อืมถามว่าเอาแล้วไปเสือกอะไรกับเขา แม่ไม่รู้ว่า กูก็ตอบไม่ถูกว่าทำไมกูต้องไปเสือกแต่กูพูดได้เลยว่า กูเชื่อว่านี่คือโชคชะตา และก็เชื่อว่า ครั้งหนึ่งเขาคงช่วยเราแบบนี้ อ่าพอมาวันนี้ก็ต้องทำหน้าที่นั้น เหมือนเราเคยได้รับการช่วยเหลือได้รับการปกป้อง วันนี้เราก็ต้องมาปกป้องเขา ถ้าคนไม่เชื่อเกี่ยวกับอดีตชาติเลยก็แล้วแต่เขาก็จะมองว่าโอ๊ยหาแสงเกาะกระแสแดกเป็นว่าอันนั้นก็ปัญหาของพวกมึง เนาะโอเคการเกาะกระแสการหาแสงมันก็เป็นการทำงานของยูทูบเบอร์ทุกช่องนั่นแหละ ถ้าช่องไหน ไปแล้วมันไม่มีกระแสช่องเขาก็เงียบไง แต่แม่หญิงก็เชื่อว่าแม่หญิงไม่ได้เป็นใส่ร้ายใครแต่มันดราม่ามันเกิดขึ้นจริงๆเรานำเสนอจากเหตุการณ์จริง อ่ามีคนว่าจริง แต่เราก็ไม่อาจเอ่ยชื่อเขาพวกเขาได้ เพราะพวกมันก็เป็นอวตารแต่เราจะรู้ได้ไงว่ากลุ่มไหน เราก็สังเกตจากการที่ว่า พอมันไปเชียร์อีมืดมิดก็มันก็ไปกองอยู่ตรงนั้นนั่นก็คือกลุ่มอีมืดมิด อ่าที่ต้องการเล่นงาน อีน้อยๆ ถามว่ามันเกิดขึ้นนานหรือยังมันเกิดมานานแล้วตั้งแต่อีมืดมิดก็ไปอยู่เนี่ยมันก็มีเหตุการณ์แบบนี้เริ่มก่อตัวขึ้นมาเรื่อยๆชัดเจนก็คือแม่ฮักของมัน อ่าแม่ฮักของอีมืดมิด เปิดหน้าเล่นงานอีน้อยๆอันนี้ก็คือชัดเจนชัดเจนให้รู้ว่า พวกเขา ต้องการ เหยียบให้อีน้อยๆจมลงไป ทำทุกอย่าง เราดูจากพฤติกรรมต่างๆแต่เดชะบุญอีน้อยๆมันก็มีบุญไง มันมีบุญมีบารมีเขามีของ อ่า แม่เชื่อว่าเขาได้รับพรจากฟ้าหรือสิบอกว่าเทวดานางฟ้ามาเกิดก็ได้ ใครทำอะไรมันไม่ได้หรอกค่ะอีน้อยๆอ่ะ แต่ในฐานะที่เราเป็น เอฟ ซี พอ เอฟ ซี รู้สึกเขาไม่โอเค อ่าเราก็มารวมตัวกันว่าเอ้ยทำไมเขาทำแบบนั้นเราต้องโต้กลับสิเพราะเวลาเขาโต้กลับสิตายโหงตายห่าอีกแล้วโอ้ยบอกความฝันก็บ่ได้ อืมอย่าไปยุ่งกับเขาเถอะป้าอย่าไปยุ่งกับเขา อืมแต่ก่อนก็นำเสนอดีนะอ่าพอเดี๋ยวนี้มีแต่ดราม่าโถถ้าไม่มีดราม่าแล้วมันก็มิดสิจ้า อ่า ถ้าไม่มีดราม่าลองดูสิมิดจ้า <laughs> เพราะดราม่าช่องแม่เอามาจาก เรื่องจริงที่มันพูดมันแซะ ถึงมันจะเป็นอวตารแต่พวกอวตารมันก็คือจุดกำเนิดของคำว่าดราม่า จุดกำเนิดของคำว่าแซะมันไม่จบเราก็ไม่จบมันก็ต้องมาพูดกันอยู่อย่างนี้เพราะมันเกี่ยวพันถึงอีน้อยๆไงลองมันไปดราม่ากับคนอื่นสิ กูจะพูดไหมกูก็ไม่เกี่ยวอยู่แล้วเพราะกูเกาะอีน้อยๆอยู่ถ้าอีน้อยมันโดนกระแทกพวกกูก็ต้องเปิดหน้าสู้อยู่แล้วจะสู้ลักษณะไหนก็ว่ากันค่ะ อืมจะเล่นกันแบบไหนล่ะ จะสู้กันยังไง ก็มาว่ากันเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์สดทุกคนสวัสดีค่ะ